สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฝ้ายอยู่ที่พัทยาค่ะฝ้ายอยากจะแนะนำร้านข้าวต้มกุ้ยนะคะ1 บาทเท่านั้นค่ะร้านเจ๊นงนะคะร้านนี้นะฝ้ายบอกได้เลยว่าเป็นร้านที่ฝ้ายกินแบบบ่อยมากๆเลยเกือบทุกวันเลย <laughs> จริงๆร้านข้าวต้ม1 บาทนะคะเดี๋ยวไปดูเมนูเด็ดของร้านกันเลยค่ะ ข้าวต้ม1 บาทนะคะยังมีอยู่จริงอาหารราคาไม่แพงด้วยเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะถึงตี 3เลยทีเดียวนะอยากมากินหาพิกัดไม่เจอนะคะโทรได้ที่เบอร์ 0859832321 ค่ะร้านเจ๊นงนะ ถือว่าเป็นข้าวต้มร้านเด็ดเลยนะคะอันนี้แบบ เมนูมารัวๆเลยนะ ลูกค้าเยอะมากร้านนี้นะคะเปิดถึงตี 3เลยค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะมาก็ขับรถมาจากฝั่งทางพัทยานะคะสามารถมาได้ก่อนถึงสุขาวดีค่ะ นี่ก็คือหน้าร้านนะคะบรรยากาศแบบว่า ดีเวอร์ๆบอกเลย โอ้ ที่นั่งเยอะมากนะ ข้างหลังที่นั่งเยอะมากๆแล้วก็ของกินเยอะมากๆค่ะ อาหารที่นี่ไม่แพงนะคะอย่างละแบบ70-80 บาท100 กว่าบาทอย่างนี้
อันนี้ปลาพุงไฟแดงเขาสั่งปลาพุงหมูกรอบยังไม่มา จ้ะ
ยังไงนะคะ ถ้าอยากมากินข้าวต้มอร่อยอร่อยที่นี่นะคะ ก็สามารถมาได้ขับรถมาจากพัทยานะคะ ก็มาทาง ก่อนถึงสุขาวดี อร่อยไหมที่นี่
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> ยังไงถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องลำยองStory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ